ตกแต่งเต้ามาเครื่องกิยาบูชาสิสวงสีสันละเสริญย่อละยกย่องห้องเป่าว่าอันชื่นทูลละท่อนละถวยเทินเตือนเจ้าสากา รา ผลพลามากไม่มีม่วงมันได้จัดแต่งแป้งสันบุพศาสตร์มาลา หอมหุงเห่าหินละหอมละห้อยมา อารตีบูชาอัคนีพรี กรรม ขานำน้อมนมเนยได้มาเพียงพร้อมโมทกาลาดูขนมบานว่าได้เลิกเบิกดิถีวดีงามอุตตมะแม่นยามถือกราศีสิพีกรรม ยันนกรรมกระทำแบบโบราณมวลหมู่ภักษาหารอุดมดีบริบูรณ์ไอละอองควันกุมกำยานหอมบ่มีสูญให้มาคำมาคูณ